จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ ได้แก่ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพังงา คุณนงลักษณ์ไตรพิพัฒน์และผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ รองผู้ขออภัยค่ะหลักสิบนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
หนึ่ง ยกลูกแรกหนึ่งหลักสิบ หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ ลูกแรกหนึ่งเด้อ หนึ่ง เอายกหนึ่ง
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
หนึ่ง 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 5 4
5 4 5 4 ฟังอีกครั้งนะคะ
แม่ตัวไหนใครถูกบ้าง
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
มีใครถูกไหมทุกคน
5 4 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้ว
เอ้ยเลขทูบ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 มี 1 เงินรางวัลรางวัลละ
ออกเลขทูบเว้ยใครได้มั่งทุกคน
6 ล้านบาท
โอ้
และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี
เนี่ย
รางวัล
มึงจะซื้อมานี่
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
ออกเลขทูบ5 4เอารวยทั้ง รวยรวยรวยใครได้บ้างที่นี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ใครได้บ้างทุกคน5 4ลงให้อยู่เด้อพี่น้องลงให้อยู่เด้อในสตอรี่เพจ เจ้า เต็ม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 
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ
ใครได้มั่งโอ้
เมื่อประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
อันนี้เป็นเลขขนหัวลุกพี่น้อง
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้ง 6 ลูก
ดูในห้องน่ะถูกว่าป่ะเนี่ย
และท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลกลางซึ่งแยกไว้
ร่ำรวยกันทั่วหน้าเด้อพี่น้อง
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอเชิญร่วมรณรงค์ซื้อขายสลากตามราคา 80 บาท เพื่อสร้างสังคมที่เป็นธรรมและโปร่งใส ไม่สนับสนุนการจำหน่ายเกินราคา
ใครได้มั่งใครได้อีกโอ้ไม่ตัดทาง <laughs> เลขกระเล็นมีอยู่สองหางเนาะ
ด้วยการสนับสนุนผู้ค้าสลากที่ปฏิบัติตามกติกา รวมทั้งจุดจำหน่ายในโครงการสลาก 80 และสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัล
กำลังคิดอยู่โอ้ย
ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยกันพี่น้องงานวางศิลาฤกษ์ นะครับตามนั้นโอ้ดีใจด้วยคุณต้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่
คุณต้าหรือคุณตา
16 มีนาคม 2568 ในวันที่
ในห้องนี้ใครได้มั่งนอน
4 มีนาคม 2568 และจองล่วงหน้างวดวันที่ 1 เมษายน
โอ้ดีใจด้วยเด้อพี่น้องได้ 50 บาทนะคุณสมเพรียนโอ้ดีใจดีใจ
2568 ในวันที่ 5 มีนาคม 2568 โดยแบ่งเป็น 2 รอบ รอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึงเวลา
มึงจะเจอบาทเนี่ย
12 น.หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดทำรายการจองรอบที่
ลงดูใน story เพจไหมพี่น้อง
2 ในเวลา 15 น.
ลงให้อยู่เด้
ถึง 16 น.ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
เนี่ย ดูใน story เพจนะครับ เอาต่อ ไม่ได้ตัดเจ้าซื้อแต่เลข3ตัวนะ
ไปนะคะท่านประธานกรรมการ
<laughs> ไอโชว์
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
คือวิธีซื้อธูปนะครับจะเอาตัวกลางเป็นหลัก
ท่านไพรัตน์เพชรยวนนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1 หลัก
52กับ 54 แล้วก็เอาบนกับล่างคู่กันมันก็จะได้เลข 3 หางอย่างสี่ไหม
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
วิธีเล่นเนาะ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
เน้นที่ตัวกลาง
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของ
นะเลขธูปนายอาจารย์ไลฟ์สดก็จะบอกแบบนี้ตลอดวิธีซื้อเลขธูปให้เอาตัวกลางเป็นหลัก เป็นหลัก10ไหม แล้วก็ไปซื้อเลข3ตัว
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ใครได้อีก ได้ 500คูณ500โอ้คุณณัฐพลดีใจน้ำเด้อพี่น้องนะดีใจด้วยดีใจด้วย
พัฒนาการจังหวัดพังงาคุณประพันธ์วรรณบวรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ใครก็ได้อีกใครได้อีก เต็มเต็มเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการแก่กรรมการหมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพังงาคุณนงลักษณ์ไตรพิพัฒน์จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
รุ่นบนรุ่นบนต่อพี่น้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
สาธุปูหนึ่ง หลักสิบคือเก่าเด้อ
818 894 818 894 ฟังอีกครั้งนะคะ
94
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
818 894ไปอยู่ไสนอบานนี้เนาะ
818 894 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2 รางวัล
ซื้อ92คือ 94เนาะบานนี้เนาะ
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข 818 893 818 893 และ
เอาใครได้บ้างเนาะพี่น้อง 894
818 895 818
สุดจะ89
895
894
สำหรับผลของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักนะคะ
39
ซึ่งมาจากรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ไม่ถูกแล้วมันข้างเคียง กับว่าใดเนี่ยโอ้ย 398
งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช
กับ598
2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ใครได้มั่งเนาะพี่น้อง
รางวัล 3 ตรง มีจำนวน 1 หมายเลขได้แก่หมายเลข 894 มีเงินรางวัลนะคะ 4,644 บาท
มัน 294หรือ2วะ โอ้ดีใจนับเลยพี่น้อง
รางวัล 3 สลับหลักนะคะ มีจำนวน
เดี๋ยวเคยเจอกันใหม่เดี๋ยวเขาเช็คก่อน
5 หมายเลข ได้แก่หมายเลข
ว่า
489 489 หมายเลข 498 498 หมายเลข 849 849 หมายเลข 948 948 และหมายเลข
ซื้อ 94ซื้อ 498หรือว่า8อะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คนิดนึง เพราะเลขยอด กฐินมัน 89 489หรือ 289เดี๋ยวขอเบิ่งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเจอกันไหมครับพี่น้อง
984 984 มีเงินรางวัลจำนวน 586 บาทค่ะ
ดีใจด้วยนะครับสำหรับ
2 ตรงนะคะมีจำนวน
ทุกคนที่
1 หมายเลขได้แก่หมายเลข
ติดตามนะครับเลขธูปนะเลยค่อยเจอกันในวันจันทร์เด้อในส่วนหวยลาวนะครับโชคดีครับ
5454จำนวนเงินรางวัลนะคะ 538 บาทค่ะ